เริ่มต้นสร้างแบรนด์หรือว่าขายสินค้าเราต้องเตรียมอะไรบ้างไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการเตรียมตัวสำหรับการสร้างแบรนด์หรือว่าการขายสินค้านะคะสำหรับผู้ขายมือใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์กันว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง สิ่งแรกที่ต้องเตรียมนะคะก็คือชื่อร้านหรือว่าชื่อแบรนด์ของเรานั่นเองนะคะ จะสามารถทำเป็นโลโก้ก็ได้ หรือจะเขียนชื่อเราตรงๆแบบนี้เลยก็ได้นะคะ เราแนะนำว่าใครที่เริ่มสร้างนะคะ อยากให้เริ่มต้นด้วยการตั้งชื่อของเราก่อนเลย ก็คืออาจจะไม่ต้องไปทำโลโก้อะไรมากมาย เพราะว่าเดี๋ยวเราไป rebrand ทีหลังก็ได้ หรือเราไปเพิ่มเติมโลโก้ทีหลังก็ได้นะคะ อันดับแรกก็เขียนชื่อไปเลยนะคะว่าเราทำอะไรขายอะไรชื่อที่เราชอบหรือว่าชื่อที่ตรงกับสินค้าที่เราขายก็ได้ค่ะ ถัดมานะคะทุกคนก็คือการเตรียมภาพนะคะสต็อกภาพต่างๆเนาะถ้าเกิดเราขายอาหารก็อาจจะต้องเป็นภาพอาหารเนาะถ้าเกิดเราขายกระเป๋าก็อาจจะต้องเป็นภาพกระเป๋าอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับสินค้าของเราบริการของเรานะคะ ก็ต้องเตรียมภาพเอาไว้เพื่อทำคอนเทนต์เนาะ ถัดมานะคะจะขาดไม่ได้เลยก็คือเปิดช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ เปิดเท่าที่ไหวเนาะเท่าที่จำเป็นเพื่อที่เราจะได้ดูแลทั่วถึงตอบลูกค้าได้อย่างทั่วถึงนะคะ จากนั้นมีโซเชียลมีเดียแล้วก็ต้องมีคอนเทนต์นะคะ คอนเทนต์จะนำมาซึ่งการสั่งซื้อหรือว่าการขายตัวตนของเราการขายสินค้าของเรานะคะ เพราะฉะนั้นคอนเทนต์จะสำคัญมากๆ แนะนำว่าให้เตรียมคอนเทนต์แบบไปล่วงหน้า สาม เดือนเลยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเป็นไปได้เนาะทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดใครเตรียมเสร็จแล้วเนี่ย เราคิดว่าก็พร้อมที่จะเปิดแบรนด์หรือว่าเปิดตัวสินค้าของเราได้เลยนะคะ ทีนี้ก็อยู่ที่ Product หรือว่าบริการของเราแล้วว่าจะแก้ปัญหาให้กับลูกค้ายังไงนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ต่อให้คอนเทนต์เราจะดีแค่ไหน branding เราจะสวยแค่ไหน แต่ถ้าสินค้าเราไม่มีคุณภาพ แก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าไม่ได้นะคะ อันนี้เราก็อาจจะอยู่ในตลาดได้ไม่นานเนาะ หรือว่าเราก็อาจจะเสียลูกค้าไปในที่สุดนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊าย